Live Shopee ต้องแจก coin เท่าไหร่ ก่อนขึ้นไลฟ์นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเช็คนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการไปดูว่าคนอื่นเนี่ยเขาไลฟ์กันยังไงนะคะแล้วก็มีใครเนี่ยขึ้นไลฟ์ในช่วงเวลาที่เรากำลังจะขึ้นไลฟ์บ้าง step ต่อไปนะคะ ก็คือดู coin ค่ะ เข้าไปดูว่าช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเขาแจก coin กันอยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปตั้งขึ้น coin ตามใจเราเองนะคะ ถ้าช่วงเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยคนไลฟ์เยอะมากๆ แน่นอนค่ะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะให้คนดูของช่องตัวเองเยอะๆ เราก็เลยต้อง bid coin ที่ราคาสูงนะคะ แต่การที่เราจะ bid coin ราคาสูงอย่างเช่น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก หรือแม้กระทั่ง หนึ่ง coin นะคะ หนึ่ง coin เทียบเท่ากับ หนึ่ง บาท coin มีหน้าที่ทำงานคล้ายๆ ad นะคะ ก็คือเหมือนกันนำส่งให้คนดูเข้ามาหาเรา แต่ไม่ได้การันตียอดขายนะคะ การที่เราจะขายได้ไม่ได้นั้นขึ้นอยู่กับสินค้าบวกกับคนไลฟ์โค้ดส่วนลดต่างๆในโปรโมชั่น และก็ราคาของสินค้าของเรา ในตอนนี้นะคะ หลังจากที่เต้ยวิเคราะห์มาหลายวันแล้วเนี่ย ช่วงเวลากลางวันเนี่ยยอดจะตกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ยอดนะคะ กลางวันเนี่ยสามารถขึ้นไลฟ์แจก coin ได้ปกติเลย แต่ว่า coin ไม่ต้อง bid สูงนะคะ bid ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือว่า ศูนย์จุดสอง ก็เพียงพอแล้ว พอช่วงสองทุ่มเป็นต้นไปนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละแต่ละร้านแล้วนะคะ ถ้าคำแนะนำของเต้ยอะถ้าสินค้าที่เราขายเนี่ยราคาสูงมีกำไรมากพอเนี่ยแนะนำให้ bid coin ไปที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด หรือมากสุดก็ถึงหนึ่ง หนึ่ง coin เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้คนดูเข้ามาให้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสองทุ่ม เป็นช่วงเวลาที่คนเนี่ยพร้อมที่จะซื้อแหละ